I got that kind of.
และในวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนโซโล่ในโหมด north pole กันนะครับ เย่เย่ซึ่งสูตรนี้นะครับ ก็ใช้เพียงแค่ 2 ตัวนี้นะครับผมก็คือ Santa TV กับ Frost DJ Speakerman นะครับผมจะเป็นยังไงไปรับดูกันได้เลยนะครับ ในเมื่อที่เราเข้า map มาแล้วนะครับ ก็auto skip ไปเลยนะครับผม อย่างแรกเราก็วางซานต้าทีวีไปก่อนเลยนะครับผม วางให้ครบ 3 ตัวนะครับ วางเรียงไปอย่างนั้นเลยครับ หรือจะทำยังไงก็ได้ครับ ให้มันครบ 3 ตัวได้เหมือนกันนะครับ
Slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I
ต่อไปแล้วก็มาอัพตัวไหนก็ได้ครับ ให้เป็นเลเวล2ก่อน แล้วต่อไปเราก็จะมาวาง Frost DJ นะครับ ตรงนี้หมุนไปตรงนี้นะครับผม พอทีนี้ใช่ไหมครับ พอเราวางดีเจเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอตังอัปเกรดนะครับผมให้เป็นเลเวล2นะ
Always do it on my own, so I gotta get through it.
เอางั้นก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ wave หน้าถึงจะอัปเกรดได้
Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen
อัปเกรดได้แล้วนะครับผม แล้วต่อไปเราก็มาอัปเกรดซานต้าทีวีให้เป็นเลเวล2ทั้งหมดเลยนะครับ
Medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed.
อัพไปโอเค แล้วทีนี้เราก็จะมาอัพต่อเลยนะครับ เรียงทำยังไงก็ได้ครับ จะอัพหรือยังไม่อัพก็ได้นะ แต่ผมจะมาอัพซานต้าทีวีให้เป็นเลเวล3ทั้งหมดก่อนนะครับ จึงค่อยอัพ Frost DJ
I want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, 'cause
รอแป๊บนึงนะครับ ได้ตังค์มาปุ๊บ อัพเลยนะครับผม แล้วตอนนี้เราก็รอตังค์อัพ ทีนี้นะครับ พอเราอัพเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ แล้วก็มาอัพซานต้าทีวีให้เป็นเลเวล4ทั้งหมดเลยนะครับ ผมแนะนำนะครับ ว่าให้ผมแนะนำว่าให้วางซานต้าทีวีช่วงด้านหน้านะครับ เพราะว่าด้านหลัง เหตุผลที่ผมจะไม่เลือกวางด้านหลัง เพราะว่าด้านหลังเราจะใช้เป็นที่วางนั้นนะครับผม ใครที่เป็นสายเร่งรีบนะครับ ก็ไม่ต้องดูคลิปนี้นะครับ เพราะว่าเฉลี่ยในการใช้เวลาในการลงเนี่ยก็ประมาณ 20 นาทีนะครับ แล้วก็อัพตัวนี้เป็นหนึ่งตัวนะครับ ให้เลเวลใกล้ตันนะครับ แล้วเราก็วางอีกตัว เราก็มาอัพ ให้เหลืออีกเลเวลหนึ่งนะครับ ก่อนตันนะ แล้วทีนี้เราจะมาอัพ ให้เลเวลตันไปเลยหรือว่าจะวางอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วแต่ตามสมัครใจที่คนจะเลือกนะ แล้วต่อไปเราก็จะมาอัพซานต้าทีวีต่อ ทั้งหมดเลย โอเค แล้วทีนี้นะครับ ผมจะเลือกจะไม่อัปเกรดให้หมดนะครับ ผมจะมาวางตรงนี้นะครับ ตัวที่ 3 ของตัวโจมตี อันนี้ตัวนี้เราจะอัพให้ตันไปเลย หรือปล่อยไปก่อนแล้วมาอัพตัวนี้ทีหลังก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสมัครใจนะครับผม รอนะ โอเค ตันหนึ่งตัวแล้วนะครับผม ตัวที่2ตัดไปที่ตอนอัพเสร็จแล้วเลย โอเค พออัพเสร็จแล้วเราก็กลับมาอัพตัวนี้ต่อนะครับ แล้วตัวนี้เราก็อัพให้ตันไปเลย
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no
แต่ก่อนอื่นเลย เมื่อตังมันไม่พอใช่ไหมครับ อัพซานต้าทีวีครับ
I don't want no fake
ให้เป็นเลเวล 6 ทั้งหมดเลยนะครับ หรือจะปล่อยไว้ตัวนึงก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่ ต่อไปนะครับ แล้วก็อัพซานต้าทีวีให้หมดเลยเนี่ย แล้วตัวนี้เราก็อัพให้ตันด้วยนะ ต่อไปเราก็จะมาเล็งวางฟอร์สดีเจตัวที่ 4 กันนะครับ วางตรงนี้เลยนะครับ ขอใช้เวลานี้แป๊บ โอเค เอ้ยนี้เราก็อัพให้ตันนะ แล้วต่อไปเราก็มาอัพซานต้าทีวีต่อ ให้เป็นเลเวลเท่าไหร่วะ ให้เป็นเลเวล 7 ให้หมดเลยนะครับ พอเราอัพตัวฟาร์มให้เป็นเลเวล 7 หมดแล้วนะครับผม แล้วต่อไปเราก็จะมาวางฟอร์สดีเจนะครับ เอาไว้ด้านหลังเลยนะครับ เล็งดีๆนะครับผม วางให้มันตรงกึ่งกลางนะครับ แล้วเราก็อัพให้ตันนะ แล้วเราก็วางเรียงกันไปเลยนะครับผม ดูเลือดฐานแป๊บ ผมว่ามันน่าจะไม่บั๊กนะ เราจะวางฟอร์ดีเจแบบ เรียงไปเลยก็ได้ครับ เราจะเอาแถวแรกก่อนนะครับ แล้วเราก็อัพให้ตันนะครับ เราจะวางเรียงไปเลยก็ได้นะครับ หรือเราจะวางแบบสลับเหมือนผมก็ได้นะ แต่ตอนนี้ผมดูสถานการณ์ก่อนนะ เราจะมาอัพกันเลยนะ ผมจะมาอัพแบบวางตัวเรียงแล้วก็อัพให้เต็มเลยนะครับผม เรียงสลับนะ วางไปเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ พอเราเอาฟอร์ดีเจ3ตัวเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะมาอัพซานต้าขึ้นเป็นเลเวลตันเลยนะครับ ผมจะมาดูสถานการณ์ก่อนนะ อัพให้ตันทั้งหมดเลยนะครับ พอเราอัพซานต้าทีวีตันหมดแล้วใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะมาวางนี่เลยนะครับฟอร์ดีเจ แล้วก็อัพให้ตันนะครับ พอเราอัพตันเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะมาวางตรงนี้ต่อเลย แล้วเราก็วางเรียงกันไปเลยนะครับผม ผมจะวางเป็นแบบนี้นะ ดูสถานการณ์ยังดีอยู่นะครับ เราก็วางไปเลย วางไปเลยนะครับ อีก2ตัว เนี่ยเห็นไหมครับ แล้วเราก็จะมาขายตรงนี้นะ เมื่อมันเต็ม แล้วเราก็วางให้เต็มนะครับ นี่
I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah.
ต่อไปเราก็มาขายตัวนี้ แล้วก็เอามาวางไว้ข้างๆตัวนี้นะครับ วางไว้แบบนี้เลย พอเว็บประมาณ 3839 แล้วก็จะมาขายตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมจะตั้งใจจะขายรอบเดียวรวดเลยนะครับ ขายตัวฟาร์มทั้ง3ตัว รอตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ขายแล้วทีนี้เราก็มาวางไว้แบบนี้นะครับ วางอย่างนี้นะ แล้วเราก็กลับมาวางไว้แบบนี้เลยนะ วางไว้แบบนี้เลยนะครับ พอมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ แค่นี้ก็ไหวแล้วนะครับ พอเราจะไปทำอะไรก็ได้นะครับ นี่นะครับ แผนผังผมซูมออกให้ เราจะไปทำอะไรก็ได้นะครับ ตอนนี้นะ จะไปดูหนัง จะไปดู YouTube หรือจะไปทำอย่างอื่นก็ได้เลยนะครับ AFK ฟาร์มตังรอนะครับ ทำอะไรก็ได้เลยนะครับ ผมจะเอาไว้อย่างนี้นะครับ จะ AFK ก็ได้ แค่นี้ก็ไหวนะ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my
ทุกคนดูกิจดิครับ ตอนนี้ครึ่งหลอดแล้วนะ
Never looking back, I'ma keep myself on track.
รับรองเลยว่าไหวนะครับ ดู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  ขนาดกิจยังไปไม่รอดอะครับ
To move along, push myself to be the best. Die with no regrets, live with every breath. See my message start to spread, and I had so many
โอเคนะครับ บอสใหญ่มาแล้วนะครับผม
Ain't really what it seems, try to
จะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้นะครับ ตอนนี้ข้างหลังก็ยังตึงๆอยู่เลยครับ รู้สึกแบบตึงๆ อยากไปหาหมอจังนะครับ ตึงๆนะครับผม ดูดิครับ สองตัวก็ยังไม่รอดเลยนะครับ
Genuine, yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in.
เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกสองบอสนะครับ ที่ยังไม่ตาย ตัวนี้ก็กำลังจะตายไปแล้วนะครับผมกำลังจะตายไปแล้วปั๊บแล้วต่อไปก็เหลือเพียงแค่บอสตัวสุดท้ายแล้วนะครับผม ตายไหมครับเนี่ย รับรองนะครับ ไม่ถึงบ้านก็แตกก่อนนะครับผม ไม่ใช่บ้านแตกนะครับ ตัวมันแตก นี่ครับ ก็เป็นเวลาอยู่ที่ประมาณ 20 นาที 4 วินาทีนะครับผม ก็เป็นไงล่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็ดีนะครับผม ใครที่ดูแล้วอยากจะไปทำตามก็ ไปลองทำก็ได้หรือจะไปปรับใช้ก็ได้นะครับผมเพราะว่าอันนี้ผมทำออกมาเป็น เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นสำหรับคนที่ชอบเล่นบางช่วงนะครับผม แต่ใช้เวลานานอยู่นะ ก็นะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมบ๊ายบายนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ